โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม Bobby .com อีกเช่นเคยสำหรับคลิปนี้นะครับมาอยู่ในเกม Dream League Soccer 2025 เหมือนเดิมนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาเล่นในรายการฟุตบอลโลกอีกแล้วนะครับ ซึ่งแมตช์นี้จะเป็นแมตช์นัดที่2นะครับผมแมตช์แรกเราเจอกับทางด้านเปรูนะครับผมเอาชนะไป 4-1 นะครับผมก็ได้ 3 คะแนนแรกนะครับผมซึ่งนัดนี้นะครับผมเราจะเจอกับทางด้าน โคลอมเบียนะครับผมซึ่งนัดที่แล้วไปแพ้ทางด้านโรมาเนียมานะครับผมโอเคมาดู 11 รายชื่อผู้เล่นทั้ง 2 ทีมนะครับผมแล้วก็แผนการเล่นนะทางด้านโคลอมเบียนะครับมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับผมส่วนทางด้านญี่ปุ่นนะครับหรือว่าทีมของเรานะครับ มาในระบบ 4-3-3 นะครับผม โอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับก่อนที่จะไปรับชมนะครับฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มเกมกันเลยนะครับผมทางด้านโคลอมเบียครับมาในชุดสีเหลืองครับส่วนญี่ปุ่นนะครับมาในชุดสีน้ำเงินชุดเก่งนะครับของทั้ง2ทีมครับ เอาละครับผู้เล่นทั้ง2ทีมลงสนามไปที่เรียบร้อยครับ นี่ฮะ โอ้รูปร่างหน้าตานี่ไม่ใช่คนญี่ปุ่นเลยนะ <laughs> โอเคเราก็จำลองการแข่งขันนะครับ นี่ครับ line up ทั้ง2ทีมครับโคลอมเบียครับ มาในระบบ 4-2-3-1 ครับส่วนทางด้านญี่ปุ่นครับมาในระบบ 4-3-3 ครับมีหน้า3ตัวมีฮาแลนด์ครับเนย์มาร์แล้วก็แกเรตเบลครับนี่ครับโรดริเกสครับ นำทีมมา เอาละครับเกมเริ่มครับ เจมส์โรดริเกส จังหวะนี้แทงมาโอ้โหต้องเคลียร์ออกหลังไปก่อนเลยครับทางด้านผู้เล่นของญี่ปุ่น จังหวะนี้โรดริเกสจะเปิดเข้ามาแล้วเข้ามือผู้รักษาประตูครับ จังหวะนี้เปิดยาวขึ้นมา ให้ทางด้านเนย์มาร์กระชากบอลเหมือนจะยาวไปแต่ก็ยังได้อยู่จังหวะนี้โอ้โหดักไปได้แต่ยังแย่งกลับมาได้ครับเอาแล้วครับเข้ากับเขตโทษมองหาเสาสองมงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับ เป็นประตูขึ้นนำของทางด้าน ญี่ปุ่นครับด้วยการยิงของ ทางด้านแกเรตเบลครับเป็นลูกโหม่งครับลูกนี้โอ้โห ต้องชมทางด้านเนย์มาร์ครับที่ไปปั๊มบอลมา แหม แล้วจังหวะนี้เปิดแม่นกับทางด้านแกเรตเบลครับ ขึ้นนำไปแล้วครับ1-0ครับทางด้านญี่ปุ่นครับ โรดริเกส ส่งต่อมาที่กองหน้าของเขาครับผมก็ไม่รู้จักตัว นักเตะสักเท่าไหร่ครับ เอาครับแมนดี้ส่งต่อมาแบนโด โรดี้เอาโรดี้เสียบอลแต่ยังได้อยู่ครับ คายวอลเกอร์ส่งมาแกเรเบล เจ้านี้ฮาแลนด์เอาครับฮาแลนด์บุกขึ้นมา มองตัวข้างในมีเนย์มาร์โอ้โหโดนปั๊มแล้วเจ้านี้ฮาแลนด์ให้เป็นลูกได้เปรียบแล้วยิงเรียวโหเรียบร้อยครับ2-0ครับจากทางด้าน เออร์ลิงฮาแลนด์ครับ โอ้โหลูกนี้ โดนปั๊มครับแต่ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรมาเข้าทางฮาแลนด์พอดีครับ ลูกนี้เลยสาดด้วยซ้ายไป โอ้โหยิงเสียดคานเข้าไปเลยครับ2-0ครับทางด้านญี่ปุ่นขึ้นนำ โอ้ยิงคมจริงๆครับลูกนี้ ต้องยอมเขาครับโดนใบเหลืองไปครับแม่สกัด อันตรายครับ ลูกนี้มาอีกแล้วครับทางด้านแกเรตเบล มองตัวในหาแล่นยิงด้วยซ้ายโอ้โห ผู้รักษาประตูต้องบินเซฟครับลูกนี้ แม่ถ้าไม่เซฟนี่อาจจะเสียดมุมเข้าไปเลยครับโอ้โห กลายเป็นลูกเตะมุมครับของญี่ปุ่น เปิดมาฟานไดขึ้นมงลูกนี้โอ้โหคว้าติดมือเลยครับทางด้านผู้รักษาประตู เจ้านี้มองหาผู้เล่นนะครับ แล้วเปิดยาวขึ้นหน้ามา มงเคลียร์ได้ตอนนี้ บอลจะออกหลังหรือเปล่าครับ โอ้โหบอลออกหลังไปครับเป็นลูกตั้งเตะจากผู้รักษาประตูครับ เดินสั้นมา ครับขึ้นยังขึ้นเกมไม่ได้เอาแล้วจังหวะนี้เควินเดอบรอยโอ้โหโดนปั๊มอีกแล้วตัวนี้ฮาเล่นโอ้โห เอาเลยครับขึ้นนำไป3-0ครับจาก ฮาแลนด์อีกแล้วครับแม่จังหวะเหมือนเดิมเลยครับ จังหวะนี้เป็นเควินเดอบรอยโดนปั๊มบอลครับแล้ว ฮาแลนด์เข้าขวาครับข้างไม่ถนัด แต่ยิงคมจริงๆครับลูกนี้โอ้โหเข้าทางด้าน หน้าต่างในเลยครับ ยิงคมจริงๆครับแม่ หรือว่ายิงฉีกหนีมือผู้รักษาประตูไปครับ3-0ครับ ผ่านไปครึ่งชั่วโมงแรก โรดริเกส ส่งมาเอาติดอีกแล้ว ติดอีกแล้วไปอีกแล้วครับทางด้านริวเซนจังหวะนี้ส่งต่อให้ฮาแลนด์มองตัวข้างในเปิดเข้ามาโรดี้ขึ้นมงโอ้โห แต่บอลน้ำหนักเบาเกินไปครับแม่ ผู้รักษาประตูสบายครับคว้าลูกนี้ เปิดยาวขึ้นหน้ามาเก็บบอลได้ครับทางด้านญี่ปุ่น เอาเลยครับโคลอมเบียบุกมาบ้างแต่ก็ยังขึ้นเกมไม่ได้ครับแม่ เอาเลยครับมาอีกแล้ว ทางด้านแบเดโดยิงลูกนี้ติดบล็อกโรดี้มงส่งต่อให้แกเรเบลซัด ด้วยซ้ายครับแม่ โอ้โห จังหวะนี้จะปั่นนักหน่อยครับแต่ผู้รักษาประตูคว้าไว้ได้ หมดเวลาการแข่งขันไปครับ ทางด้านญี่ปุ่นขึ้นนำไป3-1ครับ เดี๋ยวมาดูครึ่งหลังครับว่า ทางด้านโคลอมเบียเนี่ยจะแก้เกมมายังไง เอาละครับเกมเริ่มแล้วนะครับครึ่งหลัง ส่งมาครับปิเก้ เกส่งต่อให้ทางด้านแกเรเบลมาที่ฮาแลนด์ คืนมาคาร์วเกอร์โรดี้ บอย แมนดี้ครับแมนดี้ส่งมาอาแบดโดลูกเดียวหู ยิงออกหลังไปเองครับยังไม่ได้ประตูขึ้นนำลูกที่4ครับแม่ ยังไม่มาครับ ผู้สาวตัวเล่นสั้นมา เอาละครับโอ้โหโดนเบียดไปอีกแล้วครับแม่ แต่ลูกนี้ส่งไม่ดีครับทางด้าน ตัวผู้เล่นของญี่ปุ่น เอาละครับโคลอมเบียบุกขึ้นมา จังหวะนี้เป็นลูกฟรีคิกครับโอ้โหแล้วโดนใบเหลืองไปด้วยครับทางด้านเนย์มาร์ มีการขยับเป็นตัวครับสำหรับผู้เล่นของ โคลอมเบีย นี่ครับ ไปเบียดครับโดนใบเหลืองไปเลยเนย์มาร์ จังหวะนี้ส่งต่อมาครับริมเส้นแทงมาลูกนี้ก็ ถึงผู้รักษาประตู ไควอเกอร์ เล่นมา เอาละครับถึงแกเรเบลมีพื้นที่ครับ มีพื้นที่ได้กระชากเอาเลยครับ กระชากไปเข้ากรอบเขตโทษมองข้างในเปิดโอ้โหเปิดติดครับ ยังเป็นลูก corner ครับแล้วมีการขยับอีกตัวนึงครับ สำหรับโคลอมเบีย เอาละครับทีมชาติญี่ปุ่นก็ขยับบ้างครับ ตอนนี้เควินเดอบรอยน์จะเปิดเข้าไป เปิดมาลูกนี้ฟันไดขึ้นโมงโอ้โหเข้า2ครับ ตอนนี้จะเล่น เร็วเลยครับเปิดยาวขึ้นหน้ามาก็ไม่แม่นครับ เล่นมา ปีเก้ ฮาแลนด์ครับฮาแลนด์มองตัวขวา มีแกเรเบลกระชากเข้าในกระชากเข้าในโอ้โหติดครับ เหมือนเห็นเป็นหลุยส์ดิอาสนะครับ ตรงนี้แทงมาเอาครับคิวเดบอยหักเข้ามาโอ้โหแล้วยังได้เป็นลูก corner ลูกเตะมุมครับคิวเดบอย เปิดขึ้นมาฟานไดโอ้โหไม่ถึงครับไม่ถึงฟานได ส่งออกมาริมเส้นแกเรเบลเล่นเอาเลยครับได้กระชากโอ้โหลูกนี้เสียบอล ไปแล้วครับ โคลอมเบียบุกขึ้นมา ลูกนี้จะไปถึงไหนครับยังข้าม ครึ่งสนามไม่ได้เลยครับผู้เล่นของโคลอมเบียเอาแล้วครับแต่จังหวะนี้ติดเครื่องความเร็ว โอ้โหเลี้ยงออกไปเอง เอาแล้วครับเหลือ3 นาทีสุดท้ายแล้วนะครับ ทุ่มมาปีเก้ โรดี้ครับ ฮาแลนด์ส่งมาเอาครับใช้ความเร็วของ ทางด้านแกเรเบลก็ชากหนึ่งทีแล้วเปิดเข้ามาขู่ยมงเกียวไปครับ แล้วหมดเวลาการแข่งขันไปครับ เป็นทางด้าน ญี่ปุ่นครับเก็บชัยชนะและได้3แต้มไป ด้วยสกอร์3-0ครับนี่ครับทางด้าน man of the match ในเกมนี้ เป็นทางด้านฮาแลนด์ครับ ผมก็ดีใจมากครับที่ได้ เป็น man of the match ในเกมนี้ <laughs> โอ้โหครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะไป ดูผลคะแนนนะครับผมโดยรวมในกลุ่มนะครับว่า อีก2ทีมนะครับแข่งกันใครชนะนะครับ แมตช์หน้าเราเจอกับโรมาเนียนะครับผม โอ้โหเป็นทางด้านโรมาเนียนะครับที่เก็บชัยชนะอีกเกมนะครับผมชนะเปรู ไปนะครับผมซึ่งแมตช์หน้านะครับผมเป็นแมตช์ชิงอันดับ1ของกลุ่มนะครับก็ฝากทุกคนช่วยติดตามกันด้วยนะครับว่าเราจะ ขึ้นไปเป็นที่1ของกลุ่มหรือเปล่านะครับผมเจอกับโรมาเนียนะ โอเคถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปนะครับ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ครับผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ